ทีนี้นะคะในวันนี้นะป.4 ของเรานะคะ ที่ข้างบนเขาเขียนบอกว่าหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นี้ก็คือหมายถึงสาระประวัติศาสตร์นะคะ ในหนังสือเรียนของเราน่าจะเป็นบทที่ 12 นะคะ พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ในบทนี้นะคะเราจะได้เรียนอยู่ทั้งหมด 5 เรื่องใหญ่ๆนะคะ ก็คือเรื่องที่ 1 ก็คือการสถาปนาราชวงศ์พระร่วงแห่งสุโขทัยนะคะ การสถาปนานั้นหมายถึงการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มารู้ว่าใครเป็นคนเริ่มต้นของอาณาจักรสุโขทัยใช่ไหมคะ และทีนี้มาเรื่องที่ 2 เราจะเรียนเรื่องพระมหากษัตริย์ในสุโขทัย ตามมาด้วยการปกครองในสมัยนั้นนะคะ ตามมาด้วยเศรษฐกิจและหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์นี้ เราจึงสามารถที่จะนำมายืนยันได้นะคะว่าในสมัยนี้มันมีอะไรที่ใช้เป็นหลักฐานบ้าง นะ ถ้าในสมัยปัจจุบันเราอยู่สมัยรัตนโกสินทร์ใช่ไหม สิ่งที่จะนำมายืนยันหลักฐานอะไรต่างๆ มีเยอะแยะเลย เพราะอะไรคะ เรามีเครื่องมือในการบันทึกเรื่องราวใช่ไหมคะ ทั้งเขียนในคอม เขียนในโทรศัพท์ในโน้ตบุ๊ก ทั้งภาพถ่าย ทั้งเสียง ทั้งวิดีโอใช่ไหม เยอะแยะเลย เดี๋ยวในวันนี้เราจะไปเรียนนะคะเริ่มเลยนะคะ เรื่องที่ 1นะคะ การสถาปนาราชวงศ์พระร่วงนะคะ ในสมัยสุโขทัยนะคะ ราชวงศ์ที่ขึ้นปกครองในสมัยนั้นนะคะ มาจากราชวงศ์พระร่วง หมายถึงมาจากตระกูลพระร่วงนะคะ นามสกุลนี้ตระกูลนี้ชื่อว่าพระร่วงนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพอะไร
แผนที่ครับ
แผนที่ ถ้าเรามองแบบนี้ มองภาพรวมๆแบบนี้ เป็นแผนที่ของประเทศไทยในสมัยปัจจุบันใช่ไหม
ไม่ ไม่ค่ะ ไม่ครับ
ใช่ไหมนี่ด้ามขวานนี่ ใช่ไหมคะ รูปร่างเอาดูที่รูปร่างก่อนใช่ไหม ดูรูปร่างก่อนใช่หรือไม่
ใช่
รูปร่างนี่ใช่แน่นอน
ใช่
เหมือนประเทศไทยเป๊ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวคุณนี่ขออนุญาตแชร์เน็ตก่อนนะคะลูก เริ่มไม่ค่อยโอเค แล้วขออนุญาตเชื่อมเน็ตตัวใหม่ก่อน รอแป๊บหนึ่ง ไม่อยากให้มันสะดุด
เพื่อเฮ็ดได้ไกลๆสิว่าเขาเด้ เรื่องตัวไปตัด
โอเคนะคะทีนี้มาต่อเรื่องแผนที่เรานะคะทีนี้ถ้ามองภาพรวมภายนอกนะคะตอนนี้มันก็จะคล้ายๆกับแผนที่ประเทศไทยในปัจจุบันแต่ตัวหนังสือข้างในเด็กๆคิดว่ามันใช่ไหม
ไม่ใช่เบิ่งให้แล้วใจ
มันไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะอะไรทีนี้มาดูอันนี้คือเป็นแผนที่ประเทศไทยในปัจจุบันก็จริงแต่สมัยก่อนยังไม่ได้ชื่อว่าประเทศไทยนะคะยังเป็นดินแดนหรือเขตแดนหรืออาณาจักรหรือราชธานีนั้นๆถ้าเด็กๆสังเกตดูนะคะเด็กๆจะมองดูเห็นว่าสีเหลือง นี้แสดงถึงอาณาจักรสุโขทัย
สุโขทัย
นะสุโขทัยสีส้มแสดงถึงอาณาจักรเขมร
เขมร
สีออกชมพูอมส้มหน่อยแสดงถึงอาณาจักรล้านนาแล้วก็บนสุดเป็นอาณาจักรพุกาม
ล้านนา ล้านนา ภูกาม ผู้กาม
นะคะทีนี้มาดูนะคะสุโขทัยในสมัยนั้นนะคะมันก็จะผนวกกับหลายๆภูมิภาคในปัจจุบันนะคะถ้าเรามองดูนะคะสุโขทัยจะรวมทั้งภาคเหนือ ไล่ลงมาถึงภาคตะวันตกภาคกลางไล่มาจนถึงภาคใต้ให้ดูสีเหลืองก่อนเนาะ เขมรบริเวณที่บอกว่าเป็นอาณาจักรเขมรนะคะถ้าดูในแผนที่ประเทศไทยนะคะก็จะเปรียบได้กับภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกในปัจจุบัน เนาะทีนี้ข้างบนนะคะล้านนานะคะในปัจจุบันนะคะล้านนาตัวนี้ก็ถูกผนวกเข้ามาเป็นเชียงใหม่เชียงรายนะคะแม่ฮ่องสอน ส่วนพุกามในปัจจุบันยังอยู่ในดินแดนของประเทศพม่า นะคะอ่ะทีนี้ สีชมพูตรงนี้เป็นจำปาสักอันนี้ ปัจจุบันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะคะอยู่ในเขตของประเทศลาวนะคะทีนี้เนาะเราจึงมี ชนคนต่างชาตินะว่าทั้งทางเหนือแล้วก็อีสานส่วนมากก็จะติดแม่น้ำโขงนะคะทำให้มีแรงงานที่เป็นคนลาวเข้ามาเยอะปัจจุบันทางฝั่งนี้ก็จะเป็นแรงงานเขมรทางฝั่งเหนือตะวันตกแล้วก็ไล่ลงมาภาคใต้ก็จะเป็นแรงงานจากพม่านะคะแต่อันนี้พอมองเห็นแล้วเด็กๆว่าอาณาจักรสุโขทัยยิ่งใหญ่ไหม เยอะไหมกินอาณาจักรเยอะไหม
ใหญ่ ค่ะ
ได้
รวมทั้ง
ครับ
ค่ะ
ภาคเหนือภาคกลางนะคะภาคใต้ทั้งหมดเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูทำไมในสมัยนั้นนะคะไม่มีอาวุธสงครามที่ ที่ไวเนาะสมัยก่อนอาวุธก็จะเป็นมีดเป็นหอกเป็นดาบนะคะไม่มีปืนเลยแต่ทำไมถึงจะสามารถขยายอาณาจักรได้นะคะอ่ะทีนี้คุณครูนี้ให้ดูภาพนี้นะคะ ภาพเหล่านี้คืออุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย นะคะปัจจุบันยังคงอยู่อันนี้คือถ่ายจากภาพจริงในปัจจุบันนะคะใครที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวแถวจังหวัด สุโขทัยนะคะก็อย่าลืมแวะไปชื่นชมความยิ่งใหญ่อลังการนะคะเขาเรียกว่าอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะซึ่งอุทยานแห่งนี้นะคะการจัดงานประเพณีนะคะเช่นประเพณีลอยกระทงนะคะก็จะมาจัดที่อุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้นะคะซึ่งเป็นประเพณีที่มีความยิ่งใหญ่แล้วก็งดงามมากนะคะ อ่ะใครไปเที่ยวมาเล่าให้ฟังด้วยนะว่าเป็นยังไงสวยเหมือนในรูปไหม อ่ะทีนี้มาดูนะคะมาดูว่าบุคคลผู้ที่ก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยคือใครนะคะผู้ที่ก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยคือพ่อขุนศรี อินทราทิตนะคะอ่ะเป็นบุคคลผู้ที่บุกเบิกนะคะแล้วก็ทรงก่อตั้งเมืองสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานีนะคะนั่นหมายถึงพระมหากษัตริย์คนแรกชื่ออะไรคะพ่ออะไร
พ่อขุนศรีอินทราทิต
พ่อขุนศรีอินทราทิตครับ
ถูกต้องค่ะพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะและต่อมานะคะก็ได้มีเมื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะทรงสวรรคตลงนะคะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะก็ได้ขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ต่อจากพ่อขุนศรีอินทราทิต ตามมาด้วยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทยนะคะซึ่งกษัตริย์ทั้งสามพระองค์นี้มีส่วนในการสถาปนาก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย บอกว่าเอาถ้าพ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นกษัตริย์องค์ที่หนึ่งแล้วทำไมมีบอกว่าสามกษัตริย์ นั่นหมายถึงในการก่อตั้งเริ่มแรกนะคะการสถาปนายังไม่ได้เป็นที่เสร็จสมบูรณ์นะคะการที่จะตั้งตัวเองเป็นพระมหากษัตริย์ตั้งบ้านตั้งเมืองนะคะไม่ใช่อยู่ๆอยากทำก็ทำได้นะคะมันจะต้องมีการสู้รบปรบมือกับหลายๆฝ่ายนะคะค่อยเป็นค่อยไปนะคะจนสามารถพอมาถึง สมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนะคะค่อยได้มีการผนวดนะคะแล้วก็สถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นสำเร็จอย่างสมบูรณ์นะคะ อ่ะทีนี้มาดู อาณาจักรสุโขทัยตั้งอยู่ที่ไหนทีนี้นะคะ อาณาจักรสุโขทัยนะคะมีศูนย์กลางอำนาจอยู่บริเวณภาคกลางตอนบน นะคะภาคกลางตอนบนทีนี้คุณครูนี้ให้เด็กๆดูภาพนี้นะอันนี้ในส่วนของสีเหลืองบริเวณนี้เขาเรียกว่าภาคกลางตอนบน ไล่ขึ้นไปตั้งแต่ จังหวัด อะไรนะคะ จังหวัดมังกรเขาเรียกอะไร เดี๋ยวข้ามไปก่อนไล่ตั้งแต่สุโขทัยนะคะขึ้นไปข้างบนอุทัยธานีไล่ขึ้นไปนะคะเขาเรียกว่าภาคกลางตอนบนนะคะเริ่มตั้งแต่ข้างล่างที่ขีดเส้นใต้เมื่อกี้ขึ้นไปเขาเรียกว่าภาคกลางตอนบนนะคะ ทีนี้ มาดูนะคะตั้งอยู่บริเวณภาคกลางตอนบนนะคะเป็นอาณาจักรที่เกิดขึ้นจากความรักอิสรภาพและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ความเสียสละของบรรพบุรุษไทยเด็กๆได้ยินไหมคะเคยได้ยินไหมคำคำนี้
เคยค่ะ
ได้ยินบ่อย
เคยค่ะ
เราได้ยินจากไหนมีคนบอกว่าไม่เคยด้วย
เพลงชาติไทย
ถูกต้องนะคะ
ชาติไทย
ในเพลงชาติไทยจะมีคำว่า ความเสียสละและของบรรพบุรุษไทยทำไมเอาคำคำนี้มาอยู่ในเพลงชาติไทยเพลงชาติคืออะไรเพลงที่ร้องใช้ร้องเพื่อปลุกกระแสความรักชาติให้รักชาติรักแผ่นดินของตัวเองทุกๆประเทศมีเพลงชาติและมีการเปิดทุกวันนะคะนั่นแสดงให้เห็นว่าบรรพบุรุษของเราได้เสียสละ คำว่าเสียสละนี้เสียสละทั้งชีวิต ทั้งเลือดนะคะ และความสามารถนะคะในการไปต่อสู้นะคะเพื่อจะเอาดินแดนกลับคืนมาแล้วก็ขยายอาณาเขตออกไปนะคะบรรพบุรุษของเรานะคะได้เสียสละชีวิตนี้ไป หลายท่านนะคะเพื่อที่จะให้ได้ดินแดนของประเทศไทยมานะคะ และในสมัยสุโขทัยนะคะมีพัฒนาการที่เป็นปึกแผ่นมั่นคงนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ราว2 ศตวรรษ คำว่าศตวรรษเป็นการนับเวลาในช่วงกี่ปีคะ ลืมหรือยังศตวรรษนับเวลาช่วงกี่ปี
พันปี
พันปี พันปีครับ
ศตวรรษเป็นการนับ
100 ปี
100ปีครับ
เวลาในช่วง100 ปีคำว่า2 ศตวรรษนั่นหมายถึงกี่ปีคะ
200 ปีครับ
200 ปี
200
200 ปีถูกต้องนะคะอาณาจักรสุโขทัยนะคะ
100 ปีครับ
เป็นราชธานีอยู่ได้2 ศตวรรษหรือ200 กว่าปี217 ปีจึงถูกรวมเข้ากับอยุธยานะคะทำไมถึงมีการรวมเข้ากับอยุธยาสาเหตุก็คือหนึ่งเนาะ มีศัตรูจากภายนอกนะคะ เพราะว่าในสมัยนั้นมีการแสวงหาล่าอาณานิคมเนาะขยายพื้นที่ของตัวเองและที่สำคัญนะคะเหตุที่สุโขทัยเกิดการล่มสลายเพราะเกิดความแตกแยกภายในนะคะต่างคนต่างอยากเป็นใหญ่มีอำนาจ พอคนหนึ่งขึ้นเป็นตัวเองไม่ได้เป็นก็หาทางกลั่นแกล้งนะในที่สุดก็เกิดความแตกแยกในภายในจึงทำให้สุโขทัยแตกสลายได้ในที่สุดเนาะ อ่ะทีนี้มาดูนะคะในสมัยราชวงศ์พระร่วงนะคะ เรื่องราวของราชวงศ์นะคะก่อนที่พระร่วงจะขึ้นมาเป็นนะคะและเรื่องของพ่อขุนผาเมืองพ่อขุนบางกลางหาวนะคะร่วมกันขับไล่เขมร นะคะที่มายึดครองเมืองสุโขทัยก่อนนะคะซึ่งเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายนะคะที่ พ่อขุนผาเมืองแล้วก็พ่อขุนบางกลางหาวขับไล่เขมรออกไป ถูกจารึกอยู่ในแผ่นนี้เขาเรียกว่าแผ่นอะไรคะ
ศิลาจารึกครับ
ศิลาจารึก
แผ่นศิลาจารึกศิลาแปลว่าอะไรคะศิลาแปลว่าอะไร
แปลว่าหินครับ
หินครับเอ้ยหินค่ะ
หินแปลว่าหินครับ
จารึกแปลว่า
สลัก
เขียนครับ
เขียนครับ
เขียนหรือสลักลงถูกต้องนะคะ นั่นหมายถึงถูกเขียนหรือสลักไว้ที่แผ่นหินถ้าเราไปเห็นของจริงเราจะอ่านออกไหมเนี่ย
ไม่ออกครับ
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 ไม่ออก แล้วทำไมตีความเรื่องราวออกมาได้เป็นเรื่องราวล่ะ เพราะอะไรคะ เพราะมันก็จะมีคนที่เขาเรียนนะคะเรียนเกี่ยวกับการดูตัวอักษรพวกนี้นะคะเนาะคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยโน่นนี่นั่นนะคะเขาจะต้องมีการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แล้วก็ตีความหลักฐานเนาะ ทีนี้มาดูนะคะก่อนที่การอ่านพระนามพ่อขุนบางกลางหาวนะคะ นี้ฟังนะพ่อขุนบางกลางหาวนะคะอยู่ในจารึกหลักที่2นะคะของแผ่นศิลาจารึกนะคะมีการนำแผ่นศิลาจารึกนี้นะคะอยู่ที่วัดศรีชุมจังหวัดสุโขทัย ใครได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่สุโขทัยก็ลองไปอ่านดูนะคะวัดศรีชุมนะคะปัจจุบันวัดนี้ยังคงอยู่นะคะ เดิมอ่านกันว่าพ่อขุนบางกลางเท่าเป็นเจ้าเมืองบางยมนะคะต่อมาศาสตราจารย์ประเสริฐ ณ นครนะคะผู้เชี่ยวชาญ นะคะเรื่องการอ่านจารึกนะคะได้แก้ใหม่เป็นพ่อขุนบางกลางหาวนะคะไปเมืองบางยางนะคะ ทีนี้พระนามพ่อขุนบางกลางเท่าถูกเปลี่ยนมาเป็นพ่อขุนบางกลาง หาวนะคะและต่อมาพ่อขุนบางกลางหาวไปเป็นใครนะคะมาดู ทีนี้มาดูว่าศิลาจารึกแผ่นที่หลักที่2นี้นะคะ ก่อนสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยสุโขทัยเคยอยู่รวมเดียวกับเมืองศรีสัชนาลัยนะคะผู้ปกครองเมืองศรีสัชนาลัยก็คือพ่อขุนศรีนาวนำถุม นะคะต่อมาพ่อขุนศรีนาวนำถุมเป็นลูกเป็นพระราชโอรสก็คือลูกชายของพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชนะคะ พ่อขุนผาเมืองได้อภิเษกหรือแต่งงานกับนางสิขอนนะคะของลูกสาวอาณาจักรเขมร ฟังตอนนี้เด็กๆอาจจะงงอยู่นะคะฟังก่อนนะหลังจากที่ได้แต่งงานเสร็จแล้วนะคะก็ได้พระราชทานพระขันชัยศรี พระขันคืออะไรคะ ใครพอทราบพระขัน
คือดาบหรือเปล่าคะ
มันเป็นคล้ายๆกับดาบเขาเรียกว่ากริชใช่ไหมคะ เขาเรียกว่ากริชนะคะคล้ายๆกับกริชพระขันเป็นดาบก็แต่ว่าเป็นดาบที่ไม่ยาวมากนะคะได้พระราชทานพระขันชัยศรีนะคะเป็นเครื่องแสดงอำนาจอาญาสิทธิ์และได้รับพระราชทานนามจากกษัตริย์เขมรว่า
เคยได้ยินอยู่ในหนัง
ศรีอินทราทิตนะคะนับตั้งแต่นั้นมานะคะพ่อขุนศรีพ่อขุนผาเมืองนะคะจึงได้ชื่อว่าศรีอินทราทิต งงไหม ไม่งงค่ะหนูจำไม่ได้แล้ว คุณครูพูดชื่ออะไรหนูจำไม่ได้ ทีนี้มาดูนะคะเมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุมเสด็จสวรรคตสวรรคตแปลว่าอะไรคะ
เสียชีวิตครับ
เสียชีวิต
เสียชีวิต
เสียชีวิตลงนะคะ เมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุมนะคะสวรรคตลงนะคะในขณะนั้นนะคะ ขอมสบาดโขลงลำพง จำชื่อนี้ไว้นะมีอยู่ในข้อสอบนะคะขอมสบาดโขลงลำพงนะคะเห็นว่าโอ้ยเจ้าเมืองนะคะสวรรคตแล้วประชาชนก็ขวัญเสียนะจึงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะเข้ามายึดเมืองสุโขทัยไว้นะคะ ว่าแล้วกลุ่ม ขอมหรือเขมรนะคะได้เข้ามายึดเมืองสุโขทัยไว้นะคะ ในขณะนั้นพ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกลางหาวซึ่งเป็นเพื่อนกันนะคะได้รวบรวมกำลังไพร่พลนะคะขับไล่เขมรออกไปจากสุโขทัยนะคะเก่งไหม คิดว่าเก่งไหม ไม่รู้ นะคะ ในสมัยก่อนการที่จะรวบรวมคนแล้วก็ต่อสู้กับข้าศึกศัตรูนะคะหนึ่ง คนที่เป็นแม่ทัพออกนำรบจะต้องเป็นไงคะมีความเก่งกล้านะคะตัดสินใจขั้นเด็ดขาดนะคะการที่สามารถขับไล่กลุ่ม ทหารกลุ่มเขมรหรือกลุ่มคนต่างชาติออกไปได้นั่นแสดงว่าบุคคลคนนี้เป็นใครคะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในด้านการรบนะคะ และอีกสาเหตุหนึ่งที่เขมรนะคะ ถูกขับไล่ออกไปเนื่องจากว่า พ่อขุนบางกลางหาวมีอะไรนะคะเป็นอาวุธที่แสดงสัญญานุภาพ พระอะไร
พระขรรค์ค่ะ
ถูกต้องค่ะเก่งมากนะคะเพราะผ้าขันใครเป็นคนให้ผ้าขันคะ เพราะคนที่ให้พระขันนั่นก็คือพ่อตาใช่ไหมซึ่งพ่อตาเป็นใครคะเป็นกษัตริย์ของเขมรอีกทีหนึ่งเนาะเรื่องราวมันก็จะโยงอย่างนี้ ทีนี้นะคะเรื่องสรุปย่อๆก่อนนะคะถ้าพูดไปเยอะนะเดี๋ยวเด็กๆจะมึนก่อน นะคะสรุปคร่าวๆนะคะเมืองสุโขทัยเดิมมีพ่อขุนศรีนาวนำถุมเป็นกษัตริย์นะคะต่อมา มีพระราชโอรสชื่อว่าพ่อขุนผาเมืองตอนนั้นอาศัยอยู่ที่เมืองราชเมืองราชเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเมืองลูกหลวงนะคะ เมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุมสวรรคตลงนะคะเกิดนะคะขอมขบาดลำโพงโขลงลำโพงนะคะเข้ามายึดนะคะแต่ไม่สามารถยึดได้เพราะอะไรเพราะความเก่งกาจของพ่อขุนบางกังหาวนะคะแล้วก็พระสหายนะคะช่วยกันขับไล่ออกไป ดังนั้นพ่อขุนผาเมืองนะคะจึงได้ขึ้นครองราชย์เมืองสุโขทัยหลังจากที่ได้ครองราชย์ เมืองสุโขทัยแล้วจึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นพ่อขุนศรีอินทรา ทิต นะคะเพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆอีกนิดนึงนะคะ ผู้ที่สถาปนากรุงสุโขทัยชื่ออะไรคะ
พ่อขุนศรี
พ่อ
พ่อขุนศรีอินท
อินทราทิต
ศรีอาราธิ
ราทิตค่ะ
ถูกต้องก่อนที่จะได้ชื่อนี้ชื่อว่าใครมาก่อน
พ่อขุนบางกลาง
ขุนบางกลาง
พ่อขุนบาง
หาวครับ
หาว
กลางหาวครับ
ได้ชื่อว่าพ่อขุนบางกลางหาวมาก่อนนะคะ ทีนี้เพื่อนของพ่อขุนบางกลางหาวชื่อว่าพ่อ ขุนอะไรคะ
พ่อ
ขุน
พ่อขุนผา
พ่อขุน นำเมืองครับ
พ่อขุนผาเมืองพ่อขุนผาเมืองนะคะ ขออนุญาตลบก่อนนะคะ อ่ะทีนี้เนาะในสไลด์ตรงนี้คุณครูนี้ก็หยุดได้ก่อนทีนี้นะในเรื่องของการสถาปนาหนึ่งหลักๆเลยให้เด็กๆจำว่าหนึ่งผู้ที่สถาปนาชื่อว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตหรือพ่อขุนบาง กลางหาวใช่ไหมคะมีเพื่อนชื่อว่าพ่อขุนผาเมืองนะคะส่วนเขมรที่จะเข้ามายึดสุโขทัยชื่อว่าขอมสบาดโขลงลำพง นะอ่ะทีนี้เรามาดูพระมหากษัตริย์ในสุโขทัย สมัยสุโขทัยเป็นราชธานีได้กี่ ทศวรรษคะกี่ ทศวรรษ สองทศวรรษนับเป็นกี่ปี
200 ปี
200 ปีทีนี้มาดู พระมหากษัตริย์มีใครบ้าง รูปนี้คือใครคะ มีใครนึกภาพออกรูปนี้คือใคร
พ่อขุนศรีอินทราทิตครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราดูไปก่อนว่าตกลงแล้วภาพนี้คือใคร ตอนนี้ยังไม่เฉลยเนาะทีนี้เด็กๆมาดูตรงนี้นะคะ บุคคลภาพนี้คือใครคะ
พ่อขุนรามคำแหง
พ่อขุนรามคำแหง
แหงมหาราชค่ะ
พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เกี่ยวข้องยังไงกับอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ทีนี้มาดูนะคะพระมหากษัตริย์ในสุโขทัยนะคะอยู่ในราชวงศ์พระร่วงนะคะที่ปกครองสุโขทัยมีทั้งหมด กี่องค์กี่พระองค์คะ
9 พระองค์ค่ะ
มีทั้งหมด9พระองค์นะคะทีนี้มาดูนะคะ มีใครบ้างนะคะ9พระองค์นะคะอันนี้เป็นเส้นไทม์ไลน์ของพระมหากษัตริย์นะคะ เริ่มต้นเลยพ่อขุนศรีอินทราทิต นะคะ
ไม่เอากระเป๋ามาเนี่ย
ต่อมา ตามมาด้วยพ่อขุนบานเมือง
ไม่เอาเหรอ
ตามมาด้วยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
ทำไม
ตามมาด้วยพระยาเลอไทยพระยาง่วงถุมตอนนี้ได้5แล้วเนาะ
แต่ไปเที่ยวได้ไหม
ต่อจากพระยาง่วน้ำ
มันไปเที่ยว
พระ
ได้ไหม
อะไรคนนี้ก็ลืมพระยาง่วนำถุมเนาะก็ตามมาด้วย
ถ่ายรูป
พระยาลิไทยนะคะ พระมหาธรรมราชาที่สองพระยา ไสลือไทย แล้วก็พระมหาธรรมราชาที่สี่นะคะ มีอยู่ทั้งหมด9พระองค์ ทีนี้มาดูนะคะ ตัวอย่างบุคคลนะคะ นี่คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ผู้ที่ก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยอยู่ในสมัยราชวงศ์พระร่วงนะคะ คุณครูนี้จะให้ดูเฉพาะบุคคลพระมหากษัตริย์ที่สำคัญสำคัญเท่านั้น ทีนี้ต่อมา พระมหากษัตริย์พระองค์นี้ชื่อว่า พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เด็กๆช่วยปิดไมค์ก่อนนะคะลูกเนาะเสียงจะได้ไม่เข้ามากวนเพื่อนนะคะ ทีนี้มาดูพ่อขุนรามคำแหงมีความสำคัญกับยังไงกับสมัยสุโขทัยและในสมัยสุโขทัยช่วงที่พ่อขุนรามคำแหงเป็นพระมหากษัตริย์นะคะเป็นช่วงที่สุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรืองมากนะคะโดยเฉพาะหนึ่งเจริญรุ่งเรืองทางด้านการมีตัวอักษรใช้เป็นครั้งแรกของคนไทยและสองเจริญด้วยการพัฒนาด้านเศรษฐกิจนะคะในสมัยนั้นพ่อขุนรามคำแหงนะคะเริ่มมีการติดต่อค้าขายกับต่างชาตินะคะเริ่มมีต่างชาติเข้ามาค้าขายนะคะการค้าเดินทางเข้ามาขายของต่างชาตินะคะจะเดินทางเข้ามาทางน้ำทางเรือเรือสำเภานะคะแล้วก็ค้าขายกับต่างชาติที่อยู่บริเวณรอบนอกเช่นอาณาจักรล้านนาล้านช้างนะคะอาณาจักรพุกามเนาะ แต่หลังจากนั้นหลังจากที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชสวรรคตลงน่าเสียดายตรงที่ว่า สุโขทัยก็เริ่มเสื่อมอำนาจลงนะคะจากที่เคยมีอำนาจสูงสุดในสมัย สุโขทัยนะพ่อขุนรามคำแหงพอพระองค์สวรรคตลงนะคะสุโขทัยก็เริ่มถดถอยนะคะ ทีนี้มาดูนะคะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนอกจากเก่งในเรื่องของการคิดประดิษฐ์ตัวอักษรไทยการค้าขายแล้วยังมีความสามารถในการนำทัพออกสู้รบและขยายอาณาเขต มาดูว่าอาณาเขตที่พ่อขุนรามคำแหงนำกองทัพออกไปสู้รบนะคะทิศตะวันตกนะคะขยายเมืองไปจนถึงเมืองหงสาวดี หงสาวดีนะคะปัจจุบันอยู่ในเขตประเทศพม่า นั่นแสดงว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนี้เก่งไหมคะ สามารถขยายเมืองออกไปนะคะข้ามแม่น้ำไปได้เลยนะ ทางด้านทิศใต้นะคะ สามารถขยายเมืองลงมาเลยนครศรีธรรมราชนะคะ นั่นหมายถึงจากสุโขทัยนะ ตีเอาเมืองต่างๆ เข้ามาเป็นเมืองของตัวเอง จนมาถึงเมืองนครศรีธรรมราช นะคะ ปัจจุบันก็เป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชที่อยู่ทางภาคใต้ไกลมากนะ ต่อมาทางด้านทิศเหนือนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปยึดเมืองชวานะคะ ปัจจุบันเมืองชวาก็คือหลวงพระบาง หลวงพระบางปัจจุบันอยู่ในประเทศลาว ทีนี้ต่อมาทิศตะวันออกนะคะ สามารถขยายอาณาเขตออกมาได้จนถึงเมืองเวียงจันทร์ ปัจจุบันเวียงจันทร์อยู่ในประเทศลาวและก็เป็นเมืองหลวงของลาวนะคะ ทีนี้มาดูว่าพระยาลิไทยนะคะ หรือมหาธรรมราชาที่หนึ่งนะคะ ก็มีความพยายามที่จะสร้างความมั่นคงให้กลับคืนมานะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะขยายวงได้กว้างเท่าสมัยพ่อขุนรามคำแหง เพราะอะไรคะ เพราะในส่วนหนึ่งก็คือการคิดวางแผนในการนำทัพออกไปนะคะ จะต้องมีการคิดอย่างละเอียดแล้วก็รอบคอบนะคะ ทีนี้ ขอผ่านตรงนี้ไปก่อนเนาะ เขามาจบตรงนี้เหรอ ขอกลับมาหน้านี้อีกครั้งหนึ่ง